น้ำจิ้มสุกี้
แต่ว่าเนี่ย
แต่ละสิ่งแล้วสักคนคอยไปจับไปที่แล้วก็
อร่อยนะลองชิมไหม
ไปที่ไหนแล้วน้ำมันคอยไป
ไม่ออก
ถ้าแค่เราจะต้องทำแม่ไปที่เดียวหรอ
กินไปแล้ว โอ้โหเหยียบบนจานเนี่ย
อิสิดามากินด้วยกัน
มันสุดยอดแล้ว
ใช่สิได้สักทีนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนคุณยายนะ เหมือนคุณแม่นะ
ไม่มีร้านเหรียญโลนเยอะนะ
เจอควานเจอควานแล้วหมูไม่เจอเลยหมูหายเลยหมูไม่ไหนเนี่ย
พี่รุ่งน้ำจิ้มนี้ผ่านเนอะ
ผ่านเนี่ยต้องเคาะพึ่งผ่านนะ
ไอไม่ใช่ตัวนี้มันแบบมันส้มไง
อ๋อมันมันไม่ balance
อยู่ที่คนชอบ เจ๊บุญชอบ
อ๋อแม่กดไลค์หน่อยกดไลค์
เอออันนี้จริงๆน้ำจิ้มปลานะครับไม่ใช่น้ำจิ้มหมู แค่ผิวนนใจก็ชนะผมแล้ว
ผิวฝรั่งชอบใช่ไหม
ลองสู้กับพี่พีไม่ไหวจักเนาะพี่พีนี่สวยกว่าเนาะ
เนาะ
ต้องรักต้องให้ความเอ็นดู
มันเหมือนเป็นหมาที่ไม่เต็มบาท มันเป็นไงรู้สีดา แสดงมันขึ้น
แม่ขอจะจะพีจะได้จะพีเอาไว้แม่
เป็น
จะเอาไปแม่หอ
นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวก็
เดนบาก็มอนเดือนแล้วใช่ไหม
อันนี้ไอ้สิวาเนี่ย
ดีนะครับการดูแล
เนี่ยก็จะเจอกันไม่ได้
ชาวสกอน
เกมใหม่อะเรามีเนี่ย
เปิ้ล
ใหม่
เปิ้ลเนี่ยเมื่อเนี่ย
อ่ะชาวสุขอ
แต่สไตล์อยู่กับพี่น้องไทย
อ๋อสันเลยโลกบอกแก้ขีดนี่เด้อ
เออสาวโลกบอกแค่ขีด
เป็น
สเก็ตเลยเลยสเก็ต
ไทยกลุ่มหนึ่งครับถ้าแยก
แล้วพอปวดเรียว
เออแต่พอปวดเนี่ยเรียวเดี๋ยวนี้บอลเนี่ยว่าแล้วอันนี้เซชิเซอร์แล้วล่ะ มันเนี่ยเวลา
โอ้เขาเรียกแกวันยอเลย
ชิคุจะเรียกเวลา
สีดาเหรอ
แล้วพี่ทำไงเนี่ยนนท์ยังไม่รู้เลยสตรีหมายเลขหนึ่งคนไหน นนท์ วีรสตรีหมายเลขหนึ่ง
อาจจะบุรุษด้วยแหละ
อ๋อ
นนท์มันไม่ได้บุรุษไม่ได้เลือกขนาดนั้น
บุรุษหมายเลข
สี่ห้าร้อยก่อน ไปกันเฉยๆแต่ถ้าเอาคุณภาพอะเอาดีๆเลยกันฝนกันอะ กัน
ลมร้อนช่วยผิว
นี่ถ้าเช่าไม่มีอะไร
พัดผิวช่วยผ่าน
แต่ว่า
เห็นน้องเรา
ซื้อฤดูร้อนก็ได้มันถูก
แดนกันดาร
เดี๋ยวซื้อซื้อดีๆนะทำ ทำแถวนะสูงก็ได้ ลงทุนไม่เกินสามแสน
แววมา
ถ้าข้างล่างนี่กูจะเก็บเกี่ยวปีหน้าปีนี้ไม่สาว
น้องควร
ข้างล่างนี่กูไม่สนับสนุนว่าธรรมชาติมันไปดูไม่ชอบ มันไม่ธรรมชาติพอ
สิ้นเรี่ยว
ข้างล่างนะ ไม่ธรรมชาติพอ
บ้านหน้าแรง
ธรรมชาติแค่นั้นก็พอคนไทยอ่ะเขา ดูวิวดูอะไรพวกนี้ไปแล้ว
วิวไม่มีต้นไม้ก็ไม่มี
ทุ่งนานี้ขาด
มือขายไม่ทำ
นี้บางเข้าสู่เมืองกรุงสวรรค์
แต่ขายยากนะที่
ขายไม่ยากเพราะว่าแค่กูเปิดเนี่ยมันก็มีคนจองมาเยอะแยะแต่ว่ากูก็บอกว่า
คัน
พร้อมที่ไหนล่ะ ก็แนะนำราคาแพงทุกที่ตลอด
เฝ้ารอ
ที่นี่มันขายได้ทุกที่
จนสอง
มันไม่เกี่ยวเลยนะสวยไม่สวย
เดือนเมษา
ว่าเราเรากรองให้เขาเข้า
สัญญา คอยแล้วเงียบหายสูญไปดังสายลม
แต่ถ้าถ้าถ้าสมมติโซนเป็นไงถ้าของเราไม่ดี
ดอกจาน
เวลาเขามาก็แบบ มาครั้งเดียวอ่ะโซนแล้วไม่พอ
เที่ยวอ่ะเที่ยวครั้งเดียว ไม่แค่เนี่ยแค่สามเราจะไม่เกินสามครั้งเชื่อกู เห็นไหม เนี่ยที่พักเหมือนกันเขาจะเที่ยวแค่ครั้งเดียว
กระนำเมฆฝน ฝูงคนกับ
เพื่อนเราอ่ะเขาไม่เที่ยวสองรอบสามรอบ
แต่ของโซนมีสองสามรอบสี่รอบ แต่ถ้า
กูอ่ะเห็นไหมคนที่มาหลายๆรอบมันก็กลายเป็นเพื่อนกู
ใช่แล้ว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 อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ถ้าถ้าสมมติเราโคโซอ่ะมันไม่ดีพอเขาจะไม่ทำให้เพื่อ แนะนำให้คนต่อๆไง คือความหมายที่กูว่า แต่เนี่ย ที่หอโซอ่ะมันมันสวยข้างล่างเยอะนะตรงเนี้ย
โอ้น่าเบียวเลยพนุชัย
อ๋อได้แก่แต่เรา
หากชีวิตไม่สิ้น ฉันจะกลับ
เสียวเลยแกละ มาเลยแกเราเลยเสีย
เธอโปรดจำไว้
นู่นนู่นละกันที่เราไปแม่หอย
แม้อยู่ห่างไกลส่งใจถึงกันบ้าง อย่าให้อ้างว้างอยู่เดียวดาย ฉันจะเฝ้ารอ รอเพื่อพบกันใหม่ วันที่ดวงใจฉันมีเธอ
คุย
เสร็จแล้วกินเหนียวเป็นนะจีบว่าจีบว่าได้เลย
เธออยู่
อาจารย์พูด
เธอโปรดจงรู้ดวงใจว่ายังปรารถนา
มั่ว
จะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รัก เธอโปรดส่งใจคิดถึงหน่อย อย่าให้ฉันคอยใจหงอยเศร้า จงสร้างรักเราให้มีพลัง รอการกลับมา มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้
ใช้นอกคำมีวันเดินได้ตัวได้เกมีเวลา
เมื่อยามสองเราต้องจากไกล
มาคนเนี้ยจะมาพูดเรา
พาดวงใจเลื่อนลอย ฝากบทเพลงบรรเลงให้ไว้ เธอโปรดเก็บใจเอาไว้
ไม่ต้องกลัว
รอ
ไม่ได้มีค่าโฆษณาให้เรา
โซ่ถ่ายเน้นแต่คนนะอย่าไม่เน้น
เออวันนี้คนเยอะๆเราหล่อต้องรอด้วย แต่คนหล่ออ๋อ
เออ
ขึ้นไปช้าๆเออ
เดี๋ยวก่อน
แต่ว่ามองกล้องด้วย
ครับ
ยิ้มด้วย
วันนี้มีแต่มิตรภาพที่ดี มีพี่มีน้องเนาะ
ใช่ใช่
มีอาจารย์ด้วยครับ
มีอาจารย์
ครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ที่มาเยือนเนาะ
เปอร์ดูทอทอทอชูทอ
อาจารย์ได้ยินว่าโทษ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 อย่ามาอีกนะ